สวัสดีครับพี่ๆน้องๆผมช่างตูบ วันนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วมาดูการ คลิปที่แล้วลอกติ๊กเกอร์ไปแล้ว อันนี้วิธี เอา คราบกาวออก เอาคราบกาวออกไม่มีอะไรมาก เบนซิน ที่มอไซค์เราใช้กัน ก็ แปรงลวด มา ดูเลย อันนี้มันเหลือจากเมื่อวาน ออกง่ายครับ น้ำมันเบนซิน นี่ คราบกาว ครับ เราก็ทาไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาผ้าเช็ด นะครับ แต่ถ้ามันไม่ออกเราก็ใช้ ไอ้ ที่ลวด แปรงลวด ขูดหน่อย เนี่ยแค่นี้ออกแล้วครับ นี่ครับ โอเค เป็นบางชิ้นคราบกาวที่มันไม่โดนแดดมันก็จะออกง่าย แต่ชิ้นไหนที่มัน โดนแดด แดดมันเลี้ยงจะจัดมัน คราบกาวมันก็จะติด ฝังแน่นนะ พอฝังแน่นแล้วมันจะออกยาก นี่นะครับเบนซินวิธีนี้ แน่นอนสุด หรือพี่น้องคนไหนที่ไม่ใช้เบนซิน ช่วยบอกช่างตูบหน่อยนะครับ ผมจะได้เอามาทำมั่ง เพราะตอนนี้เบนซินก็จะ30แล้ว <laughs> ของก็แพง นะ แต่ถ้ามันติดมากๆเราก็ใช้มีดขูดเนี่ยขูดหน่อย ไม่ต้องขูดแรงขูดผิวๆพอ ขูดผิวๆแค่ให้มันรู้สึกเนี่ยก็ออกละครับ เนี่ย นะ เห็นครับ ง่าย นะ น้ำมันเบนซินเรานี่แหละ ผมว่า ผมลองมาหมดแล้วนะ ลองมาทุกอย่างละ เบนซินเอย โซล่าเอย ทินเนอร์เอย เบนซินดีสุด เมื่อก่อนช่วงที่ผมทำแรกๆผมจะใช้เบนซินแท้ เบนซินแท้มันจะกัดแล้วมันก็ออกง่ายกว่านี้นะ แต่นี่มันเป็น95เบนซินแท้ถามว่ามีไหมมี แต่มันปั๊มเรามันอยู่ไกลหายาก มันไม่ยากหรอกแต่มัน บ้านปั๊มเรามันอยู่ใกล้ตรงเนี้ยเราก็เอาแค่ตรงนี้พอแต่ไอ้ปั๊มเบนซินแท้มันอยู่นู่น ก็พอไกลเหมือนกัน เราก็แค่นี้พอ ไม่มีอะไรมากมาย เนี่ย แค่นี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วผมจะสอนวิธี ลูบน้ำ ลูบน้ำใช้เบอร์อะไรเบอร์อะไร มันต้องเรียงกันไปนะ ไม่ใช่เราจะข้ามขั้นตอน ตอนนี้เราเอาแค่ ลอกสติกเกอร์แล้วก็ นี่ก่อน ให้เอาคราบสติกเกอร์ออก หรือคราบกาว เนี่ย เห็นไหม ออกง่ายอันนี้ออกง่าย พี่ๆน้องๆเคยไปเจอไหมสติกเกอร์ที่ เขาเคลือบทับมา นั่นเคลือบทับมันก็ออกถามว่าออกง่ายไหมมันก็ ออกง่ายนะเป็นคนบอกโอ้เดี๋ยวช่างเบิร์ดไอ้ช่างตูบลองเจอสติกเกอร์เคลือบทับผมว่าเคลือบทับออกง่ายกว่า เคลือบทับนี่ดึงสติกเกอร์ก็ออกตามมือเลยครับ มีคนถามผมว่าสติกเกอร์ไหนที่มันออกยากสุด ผมก็น่าจะเป็นรถเก่าๆอะครับ รถพวก KR พวก Victor อะไรเงี้ยรถเก่าๆรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ครับ